เอาแล้วครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมนะครับวีช็อปผมอยู่กับราคาสินค้าที่4 4 44นะผมราคาเพียง 3,990 บาทผมบอกเลยว่าคนพ่อคนไปยังเรียกว่าคุ้มนะครับมีหมวก F นะผมแล้วก็มีชุดวิลพาร์หนึ่งนะผมกางเกงปีกนะผมแล้วก็เป็นรองเท้าของ RUOK ผมคาตานะไฟแรงๆแบบนี้กันเลยทีเดียวผมเวล66นะผมบอกเลยว่า คุ้มจะจัดนะครับผมแบบคุ้มจริงๆนะผมไอดีนี้ไปดูที่โปรไฟล์กันก่อนเลยดีกว่าผมโปรไฟล์เวล66นะผมคนการกดไลค์ผม 1,985นะผมแล้วก็เวลพาร์ผมนี่เลยขั้นสองทองแบบสวยๆแบบนี้นะผมขาดแค่2ซีซั่นเท่านั้นเองนะเราไปเติมกันต่ออีก2ซีซั่นนะครับผมตามนี้เลยนะครับนี่ ไปดูทางด้านเสื้อผ้าอุ้ยทุยไปดูทางด้านตัวละครก่อนเลยดีกว่าผมนี่นะผมตัวละครจะมีโคโลดงโคโลโนผมโคโลโคเล่ผมเฮโตเฮเตะเหมือนเดิมนะผมแอลล็อกก็มีนะครับผมตัวละหลักครบนะครับไปดูที่การแต่งตัวของผู้ชายกันเลยนะครับผมการแต่งตัวของผู้ชายก็จะมีหมวก steampunk นะครับผมนี่แล้วก็หมวกโจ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 นะผมแล้วก็ว่า <laughs> หมวกอะไรผมผมเรียกว่าหมวกโจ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 นะนี่ผมโคตรพ่อโคตรแม่แรงเหมือนกันนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับนี่แล้วจะเป็นทางด้านหมวก F นะผมเอาหมวก F กูหายไปไหนเลยเฮ้ยหมวก F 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 หานี่หมวก F นะครับผมนี่หมวก F นะผมครบชุดเรื่องความแรงนะครับผมบอกเลยว่าแรงโคตรๆผมรหัสนี้นะครับนี่ตามนี้เลยนะผมสำหรับส่วนหัวนะครับผมมีทั้ง steampunk แบบ บอกเลยว่าคุ้มจะไปดูทางด้านส่วนหัวผมส่วนหัวก็จะเป็นของหน้ากากยักษ์สานะผมนี่มือละพันหนึ่งนั่นเองนะผมแล้วก็เป็นทางด้านหัวรอเวอร์หัวรอเลสนะครับผมนี่อย่างสวยเลยนะน่าจะเป็นของซีซั่น3นะผมอันนี้นะ แล้วก็จะตามนี้นะผมสำหรับส่วนหัวต่างๆนะครับผมมีประมาณนี้เลยนะครับนี่สวยๆงามๆเลยทีเดียวนะผมผ้าปิดปากก็ยังมีคิดดูดิแบบผ้าปิดปากสีแดง ผมจะจับผมแบบซื้อไปคุ้มแน่นอนผมไอดีนี้แล้วก็จะเป็นชุดสไปเดอร์แมนนะผมนี่ชุดสไปเดอร์แมนก็แบบเป็นชุดแมงมุมนั่นแหละตามนี้เลยผมสำหรับส่วนหัวนะครับไปดูทางด้านส่วนสักผมสักก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมเอาไปใส่เล่นๆกันได้นะครับไปดูทางด้านส่วนเสื้อผมเสื้อก็เป็นวันนี้เลยนะครับนี่แลๆกันแบบนี้เลยนะนี่สวยๆงามๆดีนะครับผมมีชุดวันพันแมนด้วยนะหัวโล้นนะผมนี่หัวโล้นนะและเป็นชุด SS2 นะครับผมหรือว่ารถชุดแรงซีซั่น2แล้วเป็นเสื้อเอซุดนะครับผมนี่บอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะครับนี่ตามนี้เลยนะสำหรับ ID ที่ 44 นะผมคือแบบสวยจะจัดแล้วก็จะมีชุด อะไรเนี่ยเสื้อโคบาดาสเต็ปอัพนะผมนี่ผมคือแบบสวยจะจัดนะครับผมนี่หมวก F ก็มีคิดดูเอาแล้วกันนะครับผมแบบโคตรพ่อโคตรแม่ยังเรียกว่าคุ้มอ่ะคือไม่คุ้มนี่มาให้ตบหัวผมเลยนะจริงๆแบบไปดูทางด้านส่วนเกงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปไว้นิดนึงนะครับนี่โอ้โหสวยๆนะสวยๆนะมีกางเกงปีกด้วยผมนี่กางเกงปีกที่แบบสายทั้งสายอะไรนี่ห้ามพลาดนะ ไปดูทางด้านส่วนรองเท้านะครับผมก็จะเชิญมาแต่เพื่อส่วนรองเท้าก็จะมีนี่ประมาณนี้เลยนะครับมีรองเท้า RUOK ผมแล้วคาร์บอนสปีดนะผมนี่คาร์บอนสปีดนะผมรองเท้า RUOK นะไปดูหน้าชุดรวมผมชุดรวมมีน้องก็จินะผมจองน้องก็จิ2ตัวแล้วก็เป็นชุดเลโก้นะผมมีชุดราชาโป้แล้วผมเลยชุดหมาจิ้งจอกนะผมนี่ตามนี้เลยนะผมสำหรับชุดผู้ชายนะผมไปดูทางด้านชุดผู้หญิงเลยนะครับนี่ ชุดผู้หญิงก็มีประมาณนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเริ่มไปไวนิดนึงนะชุดผู้หญิงว่าไม่มีว่าเอ้ยชุดผู้หญิงก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ตามนี้เลยสวยๆคุ้มๆงามๆมาทุกคนแบบคุ้มจริงๆนะนี่ผมมีเป็นชุดซีซั่น1ก็มีนะเวลพาร์ท1นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะนี่ผมนี่ยังสวยบอกเลยว่าแบบผู้หญิงใส่สวยผู้ชายใส่หล่ออะไรประมาณนี้นะครับโคตรพ่อโคตรแม่ยังเรียกว่าจะคุ้มอ่ะแบบไม่คุ้มนี่มาให้กระโดดต่อยหัวผมได้เลยนะมีชุดปีกด้วยนะผมว่านี่ชุดปีกก็มีมีเสื้อไก่8 บิตด้วยนะครับผมแรงเหมือนกันนะชุดนี้นะ นี่ผมสำหรับชุดนะผมคอเต่าก็ยังมีนะครับผมไปดูนั่นเกงโหกางเกงในปะนี่โอ้โหไม่ใช่นะผมเป็นกางเกงของกางเกงลูกท้อนะครับนี่นะผมตามนี้เลยนะสำหรับกางเกงของผู้หญิงนะครับผมตามนี้เลยผมจะเริ่มไปในทุยหรือผมจะเริ่มไปในนิดนึงนะผมแล้วก็กางเกงยากุซ่าโคตรพ่อแม่แรงเหมือนกันนะครับผมตามนี้เลยไปดูทางด้านรองเท้านะผมรองเท้าก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนี่สวยๆมากเลยทีเดียวนะรองเท้านะชุดรวมของผู้หญิงก็มีประมาณนี้เลยนะครับนี่ชุดรวมของผู้หญิงนะตามนี้เลยนะครับผมสวยๆงามๆเลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนตัวสักครู่นะครับเพื่อความแบบหล่อเท่นะครับผมคือแบบถ้าไม่หล่อเท่มันจะแบบรีวิวไม่ค่อยสวยนะ มันต้องรีวิวสวยๆต้องมีหมวก F นำนะครับนี่หมวก F นำไปเลยนะทุกคน เต้นท่าไก่สักนิดนึงนะครับผมไปดูทางด้านคอลเลคชันก่อนเลยดีกว่าคอลเลคชันก็จะมีท่าทางประมาณนี้ผมท่าทางรถโครถเก๋งท่าทางนอนนะครับนอนบนตัง เป็นท่าทางนั่งบัลลังก์นะครับผมตามนี้เลยท่าทางแบบโคตรเยอะนะเยอะจัดนะผมนี่ตามนี้เลยนะครับนี่มีท่าให้หัวใจแบบนี้ด้วยนะครับนี่ท่าไก่ก็ยังมานะครับผมท่าอะไรนะยกเยกก็ยังว่ามาทุยยกเยกยังว่ามานะครับผมนี่เป็นกระเป๋าของ SS1 นะครับผมแล้วก็เป็นกระเป๋าของ SS2 นะครับนี่ตามนี้เลยนะสวยๆแบบ แรงๆกันทั้งนั้นนะทุกคนแบบแรงจัดๆนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะผมสำหรับกระเป๋านะครับไปดูที่กล่องดวงใจผมกล่องดวงใจก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสวยๆงามๆเลยทีเดียวนะพานะก็ตามนี้นะครับผมแอร์บอร์ดก็ตามนี้นะผมแอร์บอร์ดสังกะสีก็มานะแบบสวยจัดๆนะครับผมสำหรับแอร์บอร์ดสังกะสีหายากเลยนะ ไปดูหน้าร่มชูชีพร่มชูชีพก็มีประมาณนี้นะครับผมพื้นหลังก็ตามนี้นะผมจะเริ่มไปไวนะพื้นหลังมันไม่ค่อยสำคัญอะไรนะ เวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วผมสำหรับส่วนด้านอาวุธนะครับผมไปดูอาวุธกันเลยครับทุกคน อาวุธก็มี M4A1 นะผมเป็น M4A1 อัตราลั่น2 6กระบอกนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้าน AK 5กระบอกผมอัตราลั่น2เหมือนกันนะทางด้าน M14 อัตราลั่น2นะผมแล้วก็เป็นทางด้านสกาเวลเอ้ยทุยสกาชมพูนะผมเป็นทางด้านไอ้สกาชมพูนะครับผมอัตราลั่น2 damage 1นะผมสกาทั้งหมดก็มี9กระบอกนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมสำหรับสกานะ กอซ่าลั่น2นะครับผม3กระบอกนะครับผม SKS นะครับ2กระบอกนะ แล้วเป็นทางด้าน M249 นะครับผม2กระบอกทุย1กระบอกนะเป็นทางด้านฟาร์มาสโอ้โหฟาร์มาสเขาพ่อเขาแม่แรงนะนี่คือแบบอะไรนะตอนนี้ผมบอกเลยเมื่อ2ปีที่แล้วมั้งมันเข้ามานะตอนนี้ก็ยังไม่เอานำกลับมาขายผมตอนนี้ก็ยังเป็นของ rare อยู่นะทุกคน ผมไม่รู้นะว่ามันเอาทุยเอาเข้ามาขายยังนะก็ผมว่ามันน่าจะเป็นของ rare นั่นแหละโคตรพ่อโคตรแม่ยังเรียกว่า rare เอ้ยพี่เธอประดับพี่อะไรกูจะขายอะไรรหัสดิ อ่ะไปดูทางด้าน SVD ก็มีวันนี้เลยนะครับผมตามนี้ผมแล้วก็ X8 ก็ตามนี้เลยนะครับ M60 ก็มี3กระบอกนะผมแล้วก็ AN94 1กระบอกนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของAUG นะผม1กระบอกนะครับเป็นทางด้านของปืน SMG นะครับผมหรือว่าปืนกระสุน SMG นะผมไอเป็น UMP นะผมเป็น UMP อัตราลั่น2นะผมนี่มีอันแรๆด้วยนะอ่ะไปดูด้านของ MP5 ผม MP5 อัตราลั่น2นะผมแล้วก็เป็นทางด้าน VS นะผม magazine 1มันย้ำ1นะครับผมนี่ MP นะครับ MP40 นะครับผม MP40 นะ MP40 ขั้นทองนะผมนี่เนี่ยผมตามนี้เลยนะทุย MP40 เยอะๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็เป็นทางด้านของเดอะก็ PF ทุย P90 นะครับผมนี่ตามนี้เลยนะผมแล้วเป็นทางด้านของทอมสันนะผมตามนี้เลย เป็นทางด้านซองยาวนะครับผมซองยาวก็เป็นทางด้านซองยาวเรดอาร์นะผมซองไฟนะครับผมซองอะไรนี่ซองหกซองเอ้ยซองไดโนเสาร์แล้วกันนะผมจะเรียกว่าซองไดโนเสาร์นะครับผมแล้วก็สเปซผมสเปซสองกระบอกนะผมแล้วก็เป็นทางด้าน M1887 นะผมนี่นะครับผมซองโฟนีแท็กนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าแบบคุ้มจิตใจผมแบบปืน skin ปืนแน่นๆนะAW 3บอกนะผมคา2กระบอกนะครับนี่นะครับผมโคตรพ่อโคตรแม่ยังเรียกว่าอะไรอะครับแล้วเป็นมีดมาเชนโตเปเจเต้ของไฟนะผมนี่มันมีตัดนะครับนี่แล้วก็เป็นกระทะนะครับตามนี้เลยแล้วเป็นทางด้านไม้เบสบอลหนามนะทุยไม้เบสบอลตะปูนะผมแบบแรนะอันนี้แรจริงอันนี้แรจริงเป็นทางด้านดาบนะผมดาบคาตานะนะผมดาบคาตานะ3เล่มนะครับผมหมัดไม่มีเนาะอ่ะเป็นทางด้านระเบิด steampunk นะผมดูทางด้านระเบิดแล้วก็เป็นระเบิด steampunk มี13เอ้ยทุยมี14ลูกด้วยกันนะผมไอวอล5ลูกนั่นเองนะครับผมสวยงามแบบนี้เลยเป็นทางด้านไปดูทางด้าน M9 ก็มี <coughs> ทุยสองกระบอกนะครับผมเพิ่ม magazine 2ตามนี้เลยนะครับสวยงามเลยทีเดียวอ่ะก็ ID นี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับคือแบบคุ้มจัดผมคือแบบราคาแบบย่อมเยาอ่ะ3,990 บาทเท่านั้นนะผมคือแบบใครพร้อมปิดก็ทักมาได้เลยผมยินดีผ่านการแอดมินกลุ่มใหญ่ๆนะครับผมตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแอดมินอาร์ผมเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับขอบคุณครับ